สวัสดีค่ะ มาพบกับแวนอีกแล้วนะคะ แวนวันนี้แวนจะพามาใช้แอปร้องเพลงนะคะ การเข้าใช้แอปร้องเพลงนะคะ ขอโทษทีนะคะ การเข้าใช้แอปร้องเพลงแอปแอปนี้นะคะ แอปแอปนี้นะคะ ลองใช้ยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาพบหน้านี้ใช่ไหมคะ มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะทุกคน มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ อ่า เราอยากร้องเพลงอะไรคะ แล้วก็ พิมพ์ไปเลยค่ะ ตรงนี้ตรงคือแป้นพิมพ์นะคะทุกคน ตรงนี้แป้น ตรงนี้พิมพ์เพลงนะคะ เอาชื่อ เอา เอาชื่อของนักร้องก็ได้ค่ะ นะคะ ชื่อของนักร้องนะคะ อ่า สมมติว่าเป็นของพี่กะไรพี่ อ๋อโทษทีนะ นี่ค่ะ พี่ของพี่นี่ของพี่เอ็น เห็นไหมคะ มันจะมีกันหมดเลยนะคะ มันจะมีทุกๆอย่างเลยค่ะ ร้องเพลงคู่นะคะ ร้องเพลงคู่นะคะ เราจะลอง นี่ค่ะ ถ้าลองเป็น ลองเป็นคู่นะคะ จะเป็นคู่นะคะ นี่นะคะ จะมีทุกอย่างเลยนะคะ เราจะร้องเพลงคู่นะคะ สมมติว่าเราเพลงร้องเพลงคู่ใช่ไหม เราเข้าไปตรงที่ นะคะ แล้วก็ก็จะโหลดนะคะ แล้ว นี่นะคะ แล้วมาเจอกันแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ มาเจอแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า เราจะร้องเป็นแบบเสียง เป็นแบบเสียง หรือว่าเป็นแบบวิดีโอนะคะ เห็นไหมหน้าแวน เห็นหน้าแวนไหมคะ เป็นหน้า เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบหน้าวิดีโอนะคะ ถ้าเป็นแบบเสียงนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้ว จะมีการอัดวิดีโอ ถ้ากดตรงนี้คือบันทึกวิดีโอนะคะ เราลองเดี่ยว ลอง ลองเดี่ยวกันเลยค่ะ เรามาลอง ลองทำดูนะคะ อันนี้ทำไม่ได้นะคะ คือเราใช้ มีการมีปัญหานะคะ มีปัญหานะคะ คือเราใช้กับวิดีโออยู่นะคะ อ่า ลองถ้าร้องเพียงเพลงเพลงเพลงอ่า ร้องเพลงเดียวนะคะ เพลงเดียวจะมีค่ะกดเข้าไปปุ๊บ นะคะกดเข้าไปปุ๊บนะคะ ก็จะเจอมันจะมีเพลงเพลงร้องร้องคู่กับร้องเดี่ยวนะคะ ร้องคู่กับร้องเดี่ยวนะคะมันจะมีการร้องคู่กับร้องเดี่ยวนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ทำแบบง่ายๆนะคะ ใช้แอปร้องเพลงแบบง่ายๆ เราอยากร้องเพลงอะไรนะคะ เราอยากเอาเพลงอะไรมาร้อง เราอยากร้องเพลงใคร เราอยากร้องเพลงพี่เอิร์ธ เราอยากร้องเพลงพี่กาลเกต เราอยากร้องเพลงพี่ๆทุก ทุกค่ายนะคะ แล้วเอามาร้องในแอปแอปนี้นะคะ คือ ร้องเพลงใครก็ได้นะคะ เราก็จะเก็บสะสมแต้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 มไปเรื่อยๆนะคะ จะเก็บสะสมก็เก็บสะสมแต้มแต้มแต้มไปเรื่อยนะคะ นี่นะคะคือการร้องเพลงนะคะ แล้วนี่นะคะคืออันนี้คือการที่พวกพี่เขาร้องเพลงนะคะ เดี๋ยวมันจะถ้าอยากเรากดอันนี้เป็นคือตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันอยากรู้อยากบอกนะคะว่าตรงนี้คือตรงแสดงความคิดเห็นนะคะ ส่งดอกกุหลาบนะ ส่ง กำลังใจนะคะ การแชร์นะคะ แล้วก็ตรง อ่า ตรงนี้คือส่งดอกกุหลาบนะ ส่งดอกกุหลาบ อ่า เราอยากเราอยากดูพี่เขาร้องเพลงใช่ไหมคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ก็ นี่นะคะ นี่นะคะ เอาแค่แล้วก็ ตรงนี้คือการติดตามนะ ติดตามพี่ๆเขานะ เอา เอาแค่นี้พอนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ คือเพลงนี้มันเป็นเพลงอ่ะ เป็นเพลงลิขสิทธิ์นะคะ ไม่สามารถที่จะเอามาให้ฟังได้นะคะ เอาแค่นี้พอนะคะ อ่า โอเคนะคะ แล้วก็เลื่อนไปดูเลื่อนเลื่อน บรรทัดที่สองนะคะ ช่องที่สองนะคะทุกคน ช่องที่สองตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือนะคะ มันจะมีการรับ รับรางวัลนะคะ ตรงนี้นะคะ คือคนเก่งคนที่เล่นแอปนี้มานานนะคะ อ่า เราจะแชร์หาเพื่อนได้ อันนี้ก็คือการติดตามเพื่อนๆนะ คนที่ เพื่อนเขา เพิ่มเพื่อนขึ้นมานะคะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนเลยนะคะ อันนี้คือประวัตินะคะ ประวัติของการร้องของเรานะ แล้วก็ นี่นะคะ เป็นช่อง เป็นห้อง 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 เป็นห้องนะคะ คือการพี่เขาไลฟ์สดนะคะ แนะนำการไลฟ์สดนะคะ รายการไลฟ์สดของพวกพี่ๆนะคะ นี่ค่ะ คือการไลฟ์สด อันนี้ไลฟ์ไลฟ์สดแบบ เราเชิญเพื่อนๆเข้ามาฟังเพลงได้นะคะ พวกพี่ๆ พวกเพื่อนๆเข้ามาร้องเพลง ร้องเพลงด้วยกันได้นะคะ คุยกันร้องเพลงกันไปนะคะ นี่คืออันที่สองนะคะ อันที่สามนะคะ อันที่สาม เดียวนะคะ อันที่สาม นี่นะคะ ที่เบนบอกแล้วตะก่อนนะคะ ตั้งแต่แรกค่ะ เป็นการค้นหาเพลงนะคะ เราอยากร้องเพลงอะไร เราสามารถร้องเพลงได้เลยค่ะ เราก็กดชื่อเพลงลงไปค่ะ กดชื่อเพลงลงไปค่ะ แบบง่ายๆนะคะ ทุกคนใช้แอปนี้แบบง่ายๆนะคะ อ่า มันถึงอันที่สาม กดการแจ้งเตือนนะคะ แจ้งเตือนทุกอย่างนะคะ ที่เราโหลดเพลง เอาที่เราฟังเพลงอะไรทุก ทุกอย่างเลยนะคะ มันจะบอกแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ ตรง กระดิ่งตรงนี้นะคะ ตรงนี้ อ่า มาถึง ช่องสุดท้ายนะคะ ตรงนี้คือบัญชีของเรานะคะ เราก็กดเข้าไปตรงที่บัญชีเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ คือที่เราร้องเพลงแล้วนะคะ อันนี้ของแวนร้องเพลงอะไรแล้วคะ สิบห้า ชุดนะคะ สิบห้า เพลงนะคะ ที่แวนร้องเพลงแล้วนะคะ มีคนติดตามเท่าไหร่นะคะ หนึ่งร้อยสิบสามนะคะ สามร้อยสามสิบสามนะคะ ผู้ติดตามนะคะ เพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ คนเป็นแสนถึงจะไลฟ์สดได้นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ คือเพื่อนใหม่ มันจะขึ้นมาทันทีว่าเพื่อนใหม่นะคะ สามคนค่ะ จะขึ้นมาทันทีว่าสามคนนะคะ เราอยากเพิ่มคนไหนแล้วก็เพิ่มไปได้นะคะ เราสามารถเพิ่ม เพิ่มไปได้นะคะ เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้นะคะ แวนก็ขอจบ อ่า แวนยังไม่บอกนะคะ พอเราเน้นเพลงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เพิ่มเพื่อน ตรงนี้นะคะ จะเป็นตรงเปลี่ยนชื่อนะคะ ทุกคน เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อนะคะ เราก็กดเข้ามาตรงที่เปลี่ยนชื่อนะคะ นี่นะคะ แล้วตรงนี้คือการแก้ไขรูปภาพนะคะ หน้าปกหลังปกตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ เราก็กดเข้าไปตรงที่แก้ไขรูปภาพนะคะ เราอยากเอาแล้วรูปอะไรขึ้นนะ รูปปกเราอยากเอารูปอะไรขึ้น รูปหลังปกเราอยากรูปอะไรขึ้น เราเอาขึ้นได้หมดเลยค่ะ อ่า แก้ไข แก้ไข แก้ไขชื่อนะคะ จะมีตรงแก้ไขชื่อตรงนี้ เพราะพศวันเกิด เดือนปีเกิดนะคะ เดือนปีเกิด พศอะไรทั้งหมดมันจะอยู่ที่นี่ สถานะคืออะไรนะ สถานะคืออะไรนะ ของแวนคือสถานะนี้นะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้ มันก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคะ ถึงไม่สามารถที่จะนั้นได้นะคะ แล้ว คือการ การโหลดเพลงนะคะ โหลดเพลงนะคะ อันนี้เพลงใน เพลงในเครื่องนะคะ แล้วก็เนี่ยบัญชีอะไรนะคะ ที่เราอันนั้นนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้แอปนี้มากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจอะไรก็ พิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีต่อไปนะคะ แม่ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ